สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับผม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผมก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องนะครับผม คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับงวดที่แล้วนะครับผมแอดมินก็ หลุดไปเลยนะครับผมก็พลาดนะครับผมเจาะไม่เข้านะครับผมต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม วันนี้แก้มือนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมสายด่วนนะครับผม แอดมินก็ให้เด่นไปที่แปดนะครับ วิ่งหกกับสองนะครับผม วันที่สิบแปด หกกับแปดมาแบบ มา มาเบิ้ลเลยนะครับผมน่าจะเหลือนะครับผมเหลือแน่นอนนะครับผมแปดกับหกอยู่แน่นอนนะครับผม สำหรับเด่นแปดนะครับผมแอดมินก็เจาะไปที่แปดหนึ่งนะครับผม แปดสอง แปดเจ็ดแล้วก็แปดหกนะครับผม สำหรับหกนะครับผมแอดมินให้ไปที่หกหนึ่งนะครับผม หกศูนย์ หกสาม และก็หกเก้านะครับผม สำหรับวิ่งสองนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่สองหนึ่งนะครับผม สองสาม สองเจ็ด สองหกนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่แปดแปดนะครับผม หกหก สองสองและก็เก้าเก้านะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมแอดมินให้ไปที่สามสองหนึ่งนะครับผม หนึ่งแปดเจ็ด หกหกสาม และก็หนึ่งหกเก้านะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมแอดมินก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมไว้พิจารณานะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผมในการหาตัวเลขสวยๆนะครับผม มาให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมรับชมนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมมีความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ